ไหมฮะ ยังใช่ไหมโอเค เอา ไม่เอาเอาทุกคนโอเคพร้อมไหมฮะทุกคน
ครับผม
พร้อมเนาะโอเคเริ่มครับ
สวัสดีครับ น้องๆทั้งสามคนวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับพูดถึงความพร้อมเนาะวันนี้ต่อยรายการใหญ่ร่วมกันศึก ONE ลุมพินีหนึ่งสองหกเอาเริ่มที่นาบิลก่อนแล้วกันน้องเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็ดีครับผมดีมากดีเหมือนเหมือนเคยครับปกติก็
ไป ตัวมานานไหมไฟต์นี้น้อง
เอ่อค่อนข้างนานอยู่นะครับนานนานนานครับเอ่อมีตั้งแต่ต่อยเสร็จก็มีพักพักยาวอยู่นะครับเพราะว่าผมต่อยต่อเนื่องมากแล้วก็หลังจากพักยาวก็กลับมาเข้าซ้อมประมาณสามเดือนครับสองสองสองสามเดือนได้
แต่ไฟต์นี้เริ่มมา dream team นะก็ขาดไปไม่กี่คนเนาะแล้วอย่างบีไฟต์นี้มาต่อย ร่วมไฟต์กับนาบิลแล้วก็น้องน้องเล็ก เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวไฟต์นี้ของน้อง
ก็รู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้ต่อยพร้อมกับนาบิลกับยูนิตครับผมก็จะได้ไปแบบเป็นแก๊งจะได้ไม่เหงาครับผมก็เตรียมตัวมาดีครับผมก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จก็พักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็หัวหน้าค่ายก็เรียกเข้าค่ายซ้อมมวยแล้วครับผมแล้วก็หัวหน้าค่ายก็มา train เองกับมือเลยไฟต์นี้ก็น่าจะหลบหมัดได้ฟุบฟับฟุบฟับ
อ๋อ
ดีขึ้นนะครับผมใช่
<laughs> น้องเล็กเป็นไงบ้างน้องเตรียมตัวไฟต์นี้น้อง
ก็ดีมากครับ ดีกว่าไฟท์ที่แล้วแน่นอนครับ
อืม
เพราะไฟท์ที่แล้วแผ่วไปหน่อย
เอ๊ะ
ไฟท์
เหมือนกับว่าซ้อมซ้อมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไฟต์ที่แล้วไง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่อันนี้มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมมากกว่าร้อยแปลว่าเกินร้อยนะ
นี่สองร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอดสุดยอด พูดถึง นาบิลนะครับผมนี่เป็นไฟต์แรกของเราที่ได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งน่าจะจริงๆจังๆแล้วนะไฟต์นี้อย่างกับไฟต์ก่อนประกบกับทางด้านของพี่เวทนงก็ ยุติไปนะครับการซ้อมของน้องเป็นไงบ้างพอต่อยมวยไทยมาได้แชมป์สมใจหวังแล้วนะฮะแล้วเส้นทางคิกบ็อกซิ่งเราตั้งเป้าไว้ไงบ้างต่อนาบิล
ครับผม ก็อยากได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งเหมือนกันครับผมค่อยๆไต่ไปครับผมไม่ได้รีบร้อนอะไรครับเอ่อ การซ้อม คิกบ็อกซิ่ง ต่างกัน หน่อยนึงแต่ว่าไม่มากครับผมไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าการซ้อมผมมันก็เปลี่ยนแปลงทุกไฟต์อยู่แล้วซ้อมแบบว่า ตามที่คนตัวสูงๆเขาซ้อมไม่ได้กันพวก step footwork ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผมพัฒนาซ้อมเหมือนคนตัวเล็กๆซ้อมครับผมมันจะทำให้ คนตัวสูงๆเนี่ย ทำสิ่งที่คนตัวสูงคนอื่นทำไม่ได้ครับ แบบความเร็ว footwork อะไรคนตัวสูงเขาจะทำได้ยากครับผมมันจะยากมากครับผมแต่ว่าเราก็ พัฒนาตรงจุดนี้ไปครับผมแล้วมันก็มันช่วยได้เยอะนะครับผม คิกบ็อกซิ่งแน่นอน step footwork เท้าต้องมาหมัด ต้องมีครับผมแล้วก็ ซ้อมตรงด้านนี้เยอะมากครับผม คิดว่าจะทำได้ดีครับ
แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานะของเราต่อยมวยไทยมาตลอดมีที่เป็นแบบไฟต์ทางการได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งมาบ้างไหมน้อง
มีไฟต์หนึ่งครับผมเอ่อแล้วก็ชนะชนะด้วยครับผมต่อย ดับเบิลยู เค เอ็น ครับ
ก็หมายถึงชนะแล้วก็ได้แชมป์ได้เลย
ชิงแชมป์ดับเบิลยูเค เอ็น ใช่ครับผมเอ่อแต่มันนานมาแล้วครับมันนานมากมาแล้ว
ครับอันนี้ ตัวนาบิลเองก็จะต้องเจอกับเอนนาฮาชิ ในส่วนของเรานี่ คิดว่าเอนนาฮาชิจุดเด่นก็คืออะไรครับ
เอ่อจุดเด่นของเอนาฮาชิเขา footwork เร็วมากครับผมแล้วก็ความเร็วเขาเร็วครับผมเข้าออกเร็ว ถอยเร็วเดินเร็วครับเอ่อนี่แหละจุดเด่นจุดเด่นของเขา
ตรงจุดนี้คุณเป็นไงมันมัน มันแบบมันรู้สึกแบบกังวลใจไหม
เอ่อไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ครับแล้วก็ ก็ ปกติครับผมทุกคนมันมีจุดเด่นของเป็นของตัวเองแล้วก็ เอาออกมาใช้ให้ได้ครับ แล้วก็แก้แก้มาครับผมไม่เป็นไร
คิดว่าจะเอา คิดว่าจะเดินหรือจะยังไงครับจะใช้แผนไหนจัดการทางเอนนาฮาชิครับ
ผมก็ยังไม่แน่ใจครับผมต้องรอดูอีกทีบนเวทีเหมือนกันครับผมเพราะว่าพอถึงณเวลานั้นแล้วเนี่ยมัน มันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราเตรียมมาหรือว่าอะไรแบบนี้ครับผมมันต้อง แก้ไขสถานการณ์บนเวทีจริงๆครับ
มาที่ตัวของ ของของปตทบ้าง
ครับผม
คุณจะต้อง rematch กับทางมาลาเทสตาครั้งแรกที่คุณรู้ว่าคุณจะต้องเจอคู่ปรับเก่าของคุณคุณรู้สึกยังไงครับ
ครับผม ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ประกบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เจอกันไปก็ยังค้างคาใจอยู่ครับผมเขาก็แบบยังพูดจายังอะไรอยู่ตอนนั้นก็ยังค้างคาใจอยู่ก็อยากให้มันแบบจบจบกันในไฟล์นี้ให้มันตัดสินให้มันรู้ไปเลยว่าใครแบบชนะจริงๆกันแน่ครับผมตอนนั้นก็จะมีประเด็นดราม่านิดนึงครับผมตอนต่อยเสร็จ
ถ้างั้นทางบีช่วยบอกเราหน่อยครับว่าตัวส่วนส่วนตัวของบีคงจะมองว่าตัวเองน่าจะชนะนะ
ครับผม
ตรงจุดตรงวันนั้นเนี่ยเราชนะเพราะอะไรครับ
วันนั้นผมมองว่า ผมแข็งแรงกว่าแล้วก็ออกอาวุธได้เยอะกว่าแล้วก็แน่นกว่าครับวันนั้นก็เขาก็อาจจะผ่อนผ่อนปลายปลายแผ่วปลายไปครับเพราะว่าเขาก็ล้มเยอะแล้วก็โดนอาวุธเยอะด้วยตอนนั้นผมก็แข็งแรงกว่าก็ชนะไปผมก็มองเห็นว่าผมน่าจะชนะมากกว่า
คุณต่อยในรายการวันครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วแต่มาลาเทสตาเนี่ยต่อยมาหลายครั้งแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่วันนั้นที่คุณเจอมาลาเทสตาครั้งแรกจนถึงตอนนี้คุณคิดว่าเขาเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
โอ้ยเขาเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับผมก็ติดตามดูเขาตั้งแต่ไฟต์แรกที่เขาเข้าวันลุมพินีเลยครับผมเขาก็ยังแบบ ปรับตัวไม่ได้ตอนแรกๆแต่ช่วงหลังๆเขาก็ฟอร์มดีขึ้นเลยครับเขาก็นิ่งขึ้นแล้วก็อาวุธคมขึ้นแล้วก็แบบลด weight ลงมา ได้ดีขึ้นแล้วเขาก็อาวุธแบบจัดจ้านขึ้นครับผมก็มองว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับกว่าที่ผมเจอก็ประมาทไม่ได้แล้วครับก็ต้องเตรียมตัวไปอย่างดีเหมือนกันครับ
ครั้งแรกพิกัดเท่าไหร่ครับจำได้ไหม
ครั้งแรกพิกัด หกสิบเก้า กิโลครับผม ไฟต์นี้ก็เจอกันในพิกัด หกสิบหกจุดหก ครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับผม ก็ เป็นพิกัดที่ผมยังไม่ได้ทำมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว แต่ผมคิดว่าผมก็ทำได้ แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ผมก็มีน้องๆ มีนาบินช่วย แล้วก็มีนักโภชนาการช่วยในการทำน้ำหนัก ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ แล้วก็คิดว่าจะต่อยดีกว่า เจ็ดสิบ ไฟท์ที่แล้วครับผม ไฟท์ที่แล้วผมคิดว่ามันใหญ่ไปหน่อย ก็อยากจะลดเวทลงมาสักร้อยสี่สิบห้าเนี่ยแหละครับ ก็อยากจะลงไปหารุ่นนาบินครับผม
พวกนี้คุณไม่ได้ชกใน ในพิกัดเนี้ย เป็นสิบปีเลยเหรอ
เป็นสิบสิบปีครับผมตั้งแต่
สิบสิบปีเหรอ
ใช่ครับผม เป็นตั้งแต่ต่อยมวยไทยก็ต่อยเจ็ดสิบโลครับ มวยรอบอีซูซุเจ็ดสิบโล ครับ หลังจากนั้นก็ต่อยหกแปดหกเก้าบ้างหกแปดหกเก้าบ้าง แล้วก็เจ็ดสิบบ้างอย่างเงี้ยครับผม ก็จะกลับมาต่อยหกสิบหกต่ำกว่าหก หกสิบเจ็ดเนี่ยในรอบ เป็นสิบปีเลยครับ
ในกระบวนการลดน้ำหนักนะฮะในกระบวนการว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการลดน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างครับมันมันรู้สึกยังไงบ้างโหยไหม
ครับผม
หิวไหม
ก็ ตอนนี้เหลือประมาณสามอาทิตย์ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าห่วยอะไรมาก
ยังไงครับ
ก็ พยายามกินของที่มันมีประโยชน์มากขึ้นครับผม หลังจากที่ชอบกินแซบหรือว่ากินอะไรเงี้ย ก็พยายามตัดออกไปครับผม แล้วก็ไอ้ของไร้สาระขนมขนมก็เลิกกินไปครับผม ก็กินแต่อาหารที่มันมีประโยชน์ แล้วก็อาหารที่มันจืดลงหน่อย ก็ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นกว่าไฟท์ที่แล้วครับผม
อาวุธลูกหนักตอนเราซ้อมนะตอนเราเตะ
ครับผม
damage เป็นไงครับมันลดลงไหมมัน มันด้อยลงไปไหม
ก็อาจจะมีลดลงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ลดไปมากครับผม เพราะว่าเราไม่ได้แบบลดเอากล้ามเนื้อออกไป เราลดเอาแต่ไขมันที่ส่วนเกินของเราออกไป พลัง damage มันก็อาจจะยังเท่าเดิมครับผม แต่ยังไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าตอนซ้อมมันก็รุนแรงเหมือนเดิม ยังไม่ได้แกว่งอะไรมากครับ ก็ลองไปดูวันชกอีกทีหนึ่งว่ามันจะแกว่งหรือเป็นยังไงครับผม
บีพี่ย้อนถามไฟท์ที่เราต่อยประเดิมไฟท์แรกเนาะความต่างกับคาดเชือกกับนวมเล็ก
ครับผม
feel เป็นยังไงบ้าง
ก็ผมที่ผมต่อยนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็คาดเชือกก็เจ็บเหมือนกัน นวมเล็กก็เจ็บเหมือนกัน แต่ผมคิดว่า มันก็คล้ายๆกันครับผม มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ก็ ก็แต่นวมวันมันจะคล่องมือกว่าคาดเชือกครับ เพราะคาดเชือกมันจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อย่างไฟท์วันนั้นที่ เราพ่ายแพ้นะเราเห็นจุด บกพร่องตรงไหนที่เราจะต้องมาปรับปรุงเป็นพิเศษในไฟท์ต่อไป
ก็ไอจุดบกพร่องของผมก็น่าจะเป็นการเปิดหน้าแบบไม่ป้องกันอาวุธอะไรเงี้ย ก็มีทีมทีมวีนัมนั่นแหละแล้วครับ แล้วก็หัวหน้าค่ายก็ช่วยให้ระบบป้องกันตัวดีขึ้น แล้วก็มาหลบแบบ footwork ฟุบฟับฟุบฟับขึ้นมากขึ้นให้แบบมี step มวยสากลสากลเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เราไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนี้ เราก็เสริมให้มันเยอะขึ้นครับผม ก็ซ้อมมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
อืม มาที่ยูนิสบ้างนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ได้เจอกับของหินเหมือนกันนะฮะเป็นถึงอดีตแชมป์ Road to ONE ของทางเวียดนาม เราได้ศึกษาฟอร์มคู่ชกของเราอย่างไรบ้างน้อง
ก็ เขาก็เป็นสไตล์ต่อยหมัด เตะขาครับ ก็แต่ก็ช้าช้าหน่อยครับเตี้ยกว่าผมด้วยผมสูงกว่าผมเร็วกว่าก็ ก็ก็ไหวครับไหวแน่นอนครับ
พอเราศึกษาเห็นฟอร์มคู่ชกแล้ว ถ้าเทียบประเมินกับคู่ชกคนก่อนหน้าเรา คิดว่ามันมันมันหนักต่างกันไหม
ก็ น่าจะประมาณสไตล์เดียวกันครับ
อืม
ต่อยหมัด แบบ แต่อันนี้จะช้ากว่าผมว่าผมผมรู้สึกว่าเขาจะช้ากว่า ก็ ก็ไหวครับ
ไฟแรกผ่านไปไฟสองกำลังจะมาเป็นไงบ้างนวมเล็กมาต่อยสี่วันครั้งแรกของน้องไฟที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็เจ็บครับ แตกต่างจากนวมใหญ่เจ็บเจ็บอยู่แล้วต่อยเสร็จก็ปวดหัวหมด เจ็บมากครับแต่ก็ไฟต์ต่อไปนี่ผมก็รู้แล้วรู้ว่ามันเป็นยังไงผมก็ เตรียมรับมือแน่นอนครับ
เรื่องของน้ำหนักน้อง พิกัดนี้คิดว่ายืนระยะไป อีก สักกี่ไฟน้องหรือว่ายาวๆเลยไฟนี้ที่น้ำหนักนี้
ผมว่าน่าจะประมาณ สามสามสี่ไฟต์ครับ เดี๋ยวผมก็ขึ้นแล้วครับเพราะว่าผมหยุดไม่หยุดโตเลยครับ น้ำหนักเพิ่มเรื่อยๆครับ
น้ำหนักต่อยพิกัดนี้ ลดประมาณกี่โลนะปัจจุบันน้อง
ไฟต์นี้ผมลดประมาณ ห้าหกโลครับ เดี๋ยวก็ต้องเพิ่มแล้วครับ
คิดว่าจะสูงเทียบเท่ากับพี่ชายคุณไหมหรือเปล่าครับ
ผมว่าไม่ครับ พี่ผมสูงเกิน ผมไม่อยากไม่อยากสูงเท่านี้เท่าไหร่
ไม่อยากสูงเท่านี้
เหมือนกับหาคู่ชกยากไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอะไรครับเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนดราม่าไง สูงอย่างเดียวไม่เป็นมวยหรอก
ได้ข่าวมีลงนวมกับพี่ชายด้วยต่อยปากแตกเลยเล่าให้ฟัง
ก็ต่อยกำเดาแตกครับ
ไปไปลูกเก่งแล้ว
เตะก้านคอเมดี้มาด้วยนะ
ผมผมเปิดหน้าเฉยๆครับวันนั้นน้องผมเลยต่อย จมูกแตกเลยครับกำเดาไหลเลย
ถ้างั้น
ซ้อมซ้อมครับซ้อม
ถ้างั้นคุณสองคนพี่น้องครับเคยชกร่วมรายการ เดียวกันเนี่ยกี่ครั้งครับ
ครั้งหนึ่งครับครั้งเดียวใช่ปะ เคยปะ
ใช่ใช่
ใช่ครับครั้งเดียว
ตอนที่พี่ผม
ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ครับ
อ๋อ
น้องผมต่อยคู่
คู่แรก
คู่แรกคู่เปิดหัวรายการ
ครับ นี่เท่ากับว่าเป็นครั้งที่สอง
ใช่
อันนี้เป็นครั้งที่สองใช่ครับ
อันนี้พี่ถามเพิ่มเติมนิดนึงมันก็มีในโลกโซเชียลเนาะอย่างสัปดาห์ก่อนกุหลาบดำเขาก็ชนะไปเขาก็บอก ยังข้องใจเขาเป็นนักชกรายเดียวที่บอกว่าต่อยนาบิลเนี่ยมีอาการมากสุดอยากจะแก้มืออยากจะ ฝากอะไรหรือว่าจะในมุมมองของเราจะมีอะไรจะฝากถึงด้าน
ผมโดนเป็นเพราะผมโดนหมัดนั้นหมัดเดียวเฉยๆพี่ถ้าพี่ต่อยหมัดนั้นไม่โดนนะผมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่ไว้เจอกันนะผมอยากเจอเหมือนกันครับแต่ว่าพี่เขาเก่งเก่งจริงครับต่อยโคตรแรงนะผมเมื่อกี้ผมหยอกเล่นนะผมแต่ว่า
อ่าอ่า
ครั้งหน้าเจอกันผมรับรองว่างานยากกว่าเดิมแน่นอนนะพี่กุหลาบดำ
คุณโดนคุณโดนหมัดหนึ่ง
โดนหมัดหนึ่งแล้วมันก็ตามมาอีกไม่รู้กี่หมัดครับจำไม่ได้เมาจัดมึนมากครับผมวันนั้นผมโดนหลายหมัดติดนะกลับไปดูเทปได้ครับผมประมาณ เจ็ดหมัดได้ครับหมัดกุหลาบหมัดซ้ายอ่ะเจ็ดหมัดปึ้งปึ้งโอ้ผมเซตั้งแต่หมัดแรกแล้วจังหวะผมไม่ทันมองครับผมจังหวะผมก้มจับคออยู่ครับผมแล้วก็พี่เขา ฮุกซ้ายมาเต็มเต็มกรามเลยครับแล้วหงายเงือบเลยก็ เมาจริงครับ
เขาทรงพลังจริงเนาะหมัดหมัดกระบะ
ทรงพลังมาก
หนักหนักที่สุดตั้งแต่คุณโดน
เหมือนอุกกาบาตตกใส่หัวเลยครับ <laughs> สายอุกกาบาต
ตั้งแต่คุณโดนโดนหมัดคู่ต่อสู้เนี่ยเขาหนักระดับแบบ ขึ้นระดับต้นๆเลยไหมครับ
น่าจะเมาสุดแล้วครับผมก็จังหวะไม่ทันมองครับผมเหมือนตอนที่ผมชกกับปีซูเปอร์เล็กเหมือนกันนะผมไฟแรก
นะฮะ
ผมโดนซูเปอร์เล็ก overhand นะผมหมัดขวามาตรงนี้ผมก็เมาแล้วก็ แล้วก็โดนซ้ำ ก็นอนไปครับผมไฟแรก แล้วก็ กุหลาบดำวันมันนั้นมันหลายหมัดครับผมมันเลยมันมันเลยมันเลยหนักเอาเรื่องครับผม
แต่เขา แต่แต่เขาก็ถือว่าแบบว่ากลัวว่านาบิลหาคู่ชกไม่ได้เขาบอกเขาพร้อมไงพร้อมที่จะมาเจอกับนาบิลอีก
ได้ ได้พี่เดี๋ยวไว้ผมต่อย ไฟนี้เสร็จแล้ว น่าจะมีไฟหน้าต่อถ้าไฟนี้ไม่เจ็บตัวนะแล้วก็ไฟหน้าเสร็จเราค่อยว่ากันนะพี่
อืม งั้นพอเกริ่นมาอย่างนี้แล้วไฟหน้าเนาะบอสชาตรีก็ประกาศไปแล้วนะว่า น่าจะมีโอกาสนะ
ครับผม
ต่อยที่ต่างประเทศ
อาจจะได้ต่อยที่ญี่ปุ่นครับกับแฮกเกอร์ตี้ถ้า ไฟคิกบ็อกซิ่งนี้ไม่เจ็บตัวนะครับ ก็ต่อยต่อเนื่องครับแล้วก็ แฮกเกอร์ตี้เสร็จ ค่อยว่ากันครับพี่กุหลาบดำ
แฮกเกอร์ตี้เลือกได้เราออกกติกาอะไรดีครับ
อะไรก็ได้ครับ ถ้าคิกบ็อกซิ่งก็ดีเพราะผมจะได้โอกาสชิงแชมป์ด้วย
แชมป์เลยเนาะ
ใช่ผมแต่ว่า น่าจะน่าจะมวยไทยครับผมดูทรงแล้ว
คิดว่ามวยไทยทีนี้เราได้เปรียบมากกว่าต่อยที่บ็อกซิ่งไหม
เออ
เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฝากรายการนะคะ
น่าจะ น่าจะได้เปรียบมากกว่าครับผมเพราะว่าผมต่อยมวยไทยมามากกว่าครับผมแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านมวยไทยมากกว่าครับ แต่ กับคิกบ็อกซิ่งก็ต้องรอดูไฟต์นี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงครับผม
โอเคงั้นสุดท้ายน้องทั้งสามคนก็ฝากถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์ศึกใหญ่ครับ
เอาเลย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกผมนะครับยูนิตนาบินแล้วก็ปตทนะครับ พวกผมก็ไปเต็มที่แน่นอนไฟต์นี้พัทยาต้องรู้จักครับผมก็ ไปเต็มที่ไปสนุกแน่นอนก็เจอกันวันที่ ยี่สิบหก ครับ ฝากเป็นทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ทำให้ได้รับชัยชนะแน่นอนครับ
ขอบคุณมากทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีครับน้อง
โอเคขอบคุณมากครับ
กุหลาบดำคงไม่ได้เหนื่อย สูงเกิน